เกมวันพีชบริรัตเนี่ยยังเล่นอยู่นะ แต่ว่าเรามาเจอเกมใหม่นี้ชื่อว่า Epic Treasure นะครับผมนะเซฟขาแดงตีเซฟขาแดงตีตีดิลูฟี่ลูฟี่กันลูฟี่กันโอเคคาคุไปต่อยเซฟขาแดงเตะรีเบคก้าฟันปากครับผมนะลูฟี่ต่อยเข้าไปครับผมนะโซโลฟันยังไงอู้โดนอีแมวอีเหมียวแมวเหมียวเงาแมวเหมียวเงาลูฟี่ต่อยไปอู้โซโลสหโซโลธาตุกัดไว้อาร์มไว้ตายเข้าไปครับผมโอ้โห คาบูฟันเลย ยา ซามูไรจาไมกา สวี สวัสดีครับชมท่านอยู่กับผมแป๊ะดูดแหนม เราอยู่เรื่องของเกมใหม่นะครับ ซึ่งผมได้ไปเจอมานะต้องบอกก่อนว่าผมได้ไปเจอมา เจอกันที่ไหนถ้าถามว่าเจอที่ไหนเจอที่ Facebook นะเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เนี่ยคือมันเป็นรูปแบบนี้เห็นไหมคือผมไปเจอมาแล้วแบบเฮ้ยเกมแล้วมันแบบมีวันพีชด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะแล้วก็แบบเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วกูเจอมาแล้วเป็นเกมวันพีชแล้วคือเราชอบวันพีชด้วยครับผมนะเราก็เลยแบบมาจัดกันหน่อยเว้ยมาจัดกันหน่อยมาลองโหลดเล่นกันหน่อยเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ S31 นะครับ E1 Coff นั่นเองนะทำการ anti bacteria เลยแล้วกันนะครับโอเคมา anti bacteria กันเลยงานนี้นะคือต้องบอกก่อนว่าเป็นการ first touch นะครับผมนะเป็นการ first touch ก็ขออภัยด้วยถ้าหากว่าใครรู้อะไรเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็พิมพ์บอกกันได้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือผมเล่นผ่านแอปพลิเคชัน LD Player นะครับผมนะเป็นแอปพลิเคชันจำลอง Android บนคอมนะครับก็สามารถที่จะมาโหลดเล่นกันได้เลยนะครับ เนี่ยเขาก็ตึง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  ตึงตึงตึงก็บอกสมบัติของฉันน่ะหรอถ้าอยากได้ก็ไปหาเอาเลยฉันเอาทุกอย่างไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว ที่ Google ไงล่ะ มาถึงก็ Welcome to One Piece Let me guide you through the game ครับผมนะยินดีต้อนรับสู่เกม One Piece คุณมาเปิดเหล้ากันเถอะมาชงเหล้ากันเถอะได้รีเบคก้ามาครับกดฟรีมาครับผมนะสกิมได้เป็นลูฟี่คิสครับเป็นลูฟี่ล่างที่แบบอยู่อิสบูนั่นเองนะครับผมนะโอ้เจ๋งอยู่นะครับโอเคชื่อของผมก็ไม่ต้องพูดถึงครับผมนะเดอะสัตว์นั่นเองครับผมนะเดอะสัตว์นั่นเองครับเดอะสุดดีครับผมนะ ต้องเดอะสุดอยู่แล้วนะครับผมนะโอเคทำการเซฟเกอร์ไปครับผมนะปึ๊บเข้าไป นี่ Adventure ครับผมนะโอเคไปเลยอ๋อแนวการเล่นก็คล้ายๆเกมแนวOne Punch Man กับ Hunter Hunter นะครับคล้ายๆ Hunter Hunter นะครับผมนะโอเคก็กดไฟไปเลยครับผมนะ One Punch Man ก็เป็นเกมแนว turn-based นั่นเองนะดูจากทรงแค่นี้พอนะพอบอกแชงจัดการเจอภูเขาเลยนะสามารถกดคูณ2ได้นะดูการโจมตีอะไรก่อนนะโกมูโกมูโนนี่ครับหมัดปืนยางยืดนั่นเองหมัดปืนกลยางยืดนั่นเองครับโกมูโกมูโน Jet Pistol นั่นเองครับผมนะโอเคได้เป็นเขาเรียกว่าถั่วนะถั่วเขาเรียกว่าเศษถั่วยักษ์ <laughs> ของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือเปล่าเชื่อ คนละเจ้ากันนะ อันนี้คือเป็นการอัพนะ เป็นการอัพการดิสชานั่นเองนะครับผมนะอัพ status ต่างๆนานานะครับ อันสองก็คือเป็นการสวมใส่เสื้อใส่เซ็ตนะครับ ถ้าหากว่าใส่เซ็ตก็จะโหดขึ้น เหมือนเป็นเกมแบบเรียกว่าอะไรนะ เกมแนว turn-based ทั่วไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะ โอเค Adventure ไปครับผมนะ กด Battle เลยนะครับ skip ไปนะฮะ โอเค correct ไปเลยครับผมนะ Battle ไปครับผมนะ skip ไป นะมีไฟฟริสเอสนะครับผม S ปัดอัคคีนั่นเองนะครับผมสกึมปั๊มต่อยเข้าไปครับสกึมปั๊มครับผมนะ สกึมปั๊มยัดเข้าไปโกโบกโบโนยังไม่เห็น skill ของรีเบคก้าเลยนะ ยังไม่เห็น skill ของรีเบคก้าเลยนี่ต้องรอรีเบคเก้มาก่อนนะครับผมนะโอเครอเจ้ารีเบคก้าก่อนโอเคแล้วก็อันนี้เป็นไงต่อให้ทำอะไรอัพ skill อ๋อให้อัพ status กูอัพมัน26เลยอัพแม่งหมดเลยเอาอะไรวะโอคาเมมเบอร์เลเวล10เราเลเวล10ละก็คืออัพคือวิธีการเล่นก็น่าจะเป็นเกมทั่วไปนะเกมแบบแนว turn-based ทั่วไปคือกด quest กด quest กด quest นะครับผมเนี่ยเขาบอกให้เล่นถึงด่านที่5เห็นไหม2-5ก็ข้อเสียที่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบคือเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนะภาษาอังกฤษอ้าวเจออารูบิด้าแล้วอารูบิด้าลากอ้วนเจอต่อยนมแตก <laughs> นมแตกกับรูปาปาไปครับผมนะโอเค battle ไปต่อครับผมนะรีเบเก้กูยังไงรีเบเก้กูยังไม่ได้โชว์เลยคือแรกๆเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะชิลอยู่นะครับอาจจะกำลังชิลอยู่นี่รีเบเก้กูเข้ามาพันปิ๊กปิ๊กปิ๊กนี่เจสติสตอลครับผมนะ รัวเข้าไปครับพลังแห่งเจสติสตอลครับผมนะ battle มาโอเคไป นี่แอปพลิเคชันใน d p l a y e r เนี่ยสามารถที่จะทำ macro ได้ด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ พิมพ์ macro สักครู่แล้วกันนะครับผมนะนี่ครับผมนะก็ไปก๊อปคำสั่งเลยครับผมนะ คำสั่งก็คือหน้าจอก่อนนะไซส์หน้าจอเรามาดูไซส์หน้าจอของเรานะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีนะครับไซส์โอเคคลิกขวาเขาลอกกันละ ไซส์ก่อนเลยนะไซส์ของเราเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูไซส์ก่อนนะไซส์ของเราเท่าไหร่เราต้องดูไซส์ก่อนดูบนขวานี้ไซส์ของเราก็คือ 1600 x 900 เห็นไหมครับเราก็ใส่ไซส์ของเราให้ถูกต้องนะครับผมนะนี่เป็น 1600 900 เห็นไหมครับผมนะโอเคบันทึกไปแล้วก็มาก๊อปอันต่อไปครับผมนะ จิ๊บทำวน loop ต้องมี loop นะ loop แล้วก็ไปหาที่ LOOP ครับผม loop นี่ loop ก็คือวงจรนั่นเองครับผมนะ loop ก็คือ touch อะไรที่100เห็นไหมครับปุ๊บ วางเข้าไปครับปุ๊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 บ loop เห็นไหมฮะ โอเคได้ไซส์มาแล้วได้ loop มาแล้วนะครับผมนะโอเค touch ที่ไหนนะเราต้องดูว่า touch ที่ไหนแล้วก็ชี้ดูนะครับผมนะ ชี้ดูมันจะมีเลขบอกอยู่โอเค touch ที่801กับ805นะครับผมนะโอเค touch ไป แล้วก็ wait นะครับ wait 250นะครับผมก็คือ wait ประมาณเสี้ยววินะครับแล้วก็ touch อีกนะครับผมนะ touch อีก touch ตรงไหนอีกเดี๋ยวรอดูนะครับผมนะปึ๊บโอเคผมลองดูกดก่อนเห็นไหมเริ่ม touch แล้วมันเริ่ม touch แล้ว touch ตรงนี้อีกนะครับโอเค touch ก็คือการคลิกกันเองนะครับผมนะโอเคแล้วก็ touch ตรงนี้ตรงนี้ก็ใส่เลขไปครับผมนะเลขอะไรครับ 799 598นะครับผมโอเคปุ๊บเดี๋ยวผมจะแจก loop ไว้แล้วกันนะแจก loop macro ไว้ใครจะเอาก็เอาไปโอเคผมก็กดทำการกดไปนะเนี่ยก็จะกดแบบนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมนะเราก็ปล่อยเฉยๆ <laughs> กดเลข0 loop ไว้นะมันก็จะไปให้เองนี่ฟันสกิ้งสกิ้งกดคูณ2มาเลยครับผมนะสกิ้งสกิ้งสกิ้งครับผมนะนี่ผมปล่อยมือนะครับ วิธีการเล่นแนวเกมนี้ก็จะไม่เหนื่อยนะครับสำหรับในโทรศัพท์ก็น่าจะมีนะมี macro ด้วยใครอยากให้ทำสอน macro ในโทรศัพท์เนี่ยสามารถพิมพ์บอกไว้ได้นะครับผมนะอ้าว loop ที่เราต้องใช้ต่อไปก็คือ loop ตรงนี้ loop กากบาทนี้นะครับผมนะโอเคครับเอาอันนี้ไว้ข้างบนดีกว่านะเอาอันนี้ไว้ข้างบนเอาอันนี้ไว้ข้างล่างครับผมนะโอเคปุ๊บแล้วก็ weight อีก250ครับผมนะแล้วก็ loop กากบาทเอามาไปชี้ดูนะครับแล้วก็ใส่ไป1290324นะครับผมนะโอเคกดเบาแล้วก็ weight อีก250แล้วกลับมา loop แล้วกันนะครับประมาณนี้นะโอเคแล้วก็กดลองกดเลข0ดูครับสกึ๊บไปครับนี่ครับนี่ครับเป็นไงฮะเป็น loop เป็น loop กดไลค์เลยกดหนึ่งไลค์ก่อนครับ1ไลค์เกม One Piece Buddy Rush เนี่ยยังเล่นอยู่นะแต่ว่าเรามาเจอเกมใหม่นี้ชื่อว่า Epic Treasure นะครับผมนะเจอกับมอร์แกมือขวานโกมุโกมุโน่แล้วฟันโลกาไปครับรีเบคก้าเรียบร้อยโอ้โห เป็นไงฮะอันนี้คือ loop เห็นไหมครับผมนะกดเองด้วยครับกดให้เองอัตโนมัติคือเราไม่แตะเลยนะครับใครอยากให้สอนวิธีทำในโทรศัพท์เนี่ยบอกได้แล้วกันนะเดี๋ยวจะมาสอนนะวิธีการ set macro ในโทรศัพท์กดแบบรัวๆๆชิวๆเลยนะครับอันนี้โอเคครับฟันเข้าไปรีเบเก้ครับผมนะสกุ้ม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 ไปครับผมนะโอเคสวยสวยเก๋เรียบร้อยเห็นไหมครับ quest เราน่าจะเสร็จแล้วเพราะว่า quest ของเราเนี่ยเขาบอกว่าให้ทำถึงแค่ ไอ้ด่านที่5นะครับผมนะเราก็ตีมาล่อซะด่านไกลเลยครับผมนะมอการมือขวานอีมอการขี้กากครับผมนะไอ้รู้สึกว่ารีเบคก้าเราจะไม่มี damage เลยนะเพราะว่าเลเวลแค่1เองนะครับแต่ว่าเจ้าลูฟี่หมวกฟางเราเนี่ยล่อซะ26ไปแล้วนะครับผมก็สบายใจเฉิบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสร้างกิลด์สร้างเรือแล้วกันนะครับในเซิร์ฟ31นี้ก็เข้ามาเล่นตามผมได้นะเซิร์ฟ31นี่โอเคซึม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 โอเค Pirate King ไปเลยครับผมนะปรึงเข้าไปครับผมแล้วก็ back กลับมานะนี่กดสมบัติได้ครับสมบัติก็คือเขาบอกว่า1นาทีจะได้240เหรียญนะอีก1นาทีก็ได้24ถั่วนะครับแล้วก็1นาทีได้72 EXP ประมาณนั้นนะครับผมโอเคเรา back to future กลับมากด quest ก่อนครับผมซ้ายบนนี้ได้โซโลแล้วโซโลมาแล้วได้เศษโซโลมาแล้วก็ back ครับผมนะแล้วก็ไปเอาโซโลมานี่ได้โซโลมาสกิ้งอ๋อ โซโลเราหล่อแล้วเอาเราจะเอาตัวอื่นด้วยทำไงวะนะอัพโซโลด้วยอัพโซโลด้วยสกิ้งอัพโซโลไปสกิ้งสกิ้งโอเคโซโลกูโหดละนะกดเข้าไปสกิปเห็นไหมเขาบอกว่าให้เอาลูกเรือเนี่ยเวล10 2ตัวนั่นเองนะครับผม2/2นะครับเราก็เล่นถึงด่าน10โอเคเราถึงด่าน10ยังเอาโซโลยัดเข้าไปนะครับผมนะ เอารีเบคก้าออกโซโลยัดเข้าไปอันที่3เลยนะครับ เฮ้ยได้อยู่นะทุกคนถือว่าเยี่ยมอยู่ถือว่าเจ๋งอยู่ครับมอการมือขวานซัดเข้าไปดู skill อาโซโลเป็นไงฮะ โซโลโยนดาบด้วยนี่ก็เท่ครับผมนะฟุ๊บซี่ครับผมนะสหัสโลกธาตุบุ้มโอ้ยโคตรเท่ครับพลังแห่งสหัสโลกธาตุของโซโลโซโลแม่งโยนดาบด้วยโคตรเท่เลยฟุบฟุบฝันเข้าไปครับผมนะ วิชาสามรับสามดาบสหัสสะไอสหัสสะมหาสหัสโลกธาตุโอ้โหสุดยอดมากครับด่านต่อไปมาแล้ว Back to the Future กลับมาแล้วก็เก็บ quest ก่อนนะครับผมนี่ได้ Battle 10 ด้วยเห็นไหมแล้วก็เฮ้ยอันนี้ถ้าหากว่าเวล30 เมื่อไหร่นะครับเราจะได้เป็น ลูกเรือ เขาให้ลูกเรือเวล30 ตัวหนึ่งอ๋อโอเคโอเคได้สบายมากไม่ยากนะ check in เข้าไปฮะอ๋อ login ประจำวันอ๋อนี่ได้พลเรือโทโมมองก้าด้วยนะครับถ้าหากว่า login วันที่2นะครับก็เจ๋งเลยนะครับเยี่ยมเลยนะครับอันนี้โอเคแล้วก็เติมเงินนะครับเท่าไหร่นี่อันนี้กี่บาทเดี๋ยวดูราคาก่อนนะครับผมนะ175 บาทนะครับผมนะโอ้จะได้เป็นเขาเรียกว่าตัวโหด1ตัวเลยนะครับผมนะตัวระดับ SS 1ตัวเลยครับผมนะข้างในมีตัวอะไรบ้างนะครับ เราจะดูได้ไหมว่าข้างในมีตัวอะไรบ้างก็แล้วแต่สุ่มแล้วแต่ดวงนะครับนี้ได้ VIP XP 500นะครับผมนะดูเหมือนว่าทุกคนอยากจะให้ผมเติมไหมผมถามก่อนอยากจะให้ผมเจ๊งไหมดีกว่านะฮะกับเกมนี้ถ้าอยากให้ผมเจ๊งนี่ก็ต้องคอมเมนต์แล้วล่ะต้องคอมเมนต์บอกมาแล้วนะครับถ้าอยากอุ้ยได้โทนิกิจิด้วยนะธานุกิจิ5ดาวนะครับเจ้าธานุกิจิ5ดาวมาแล้วก็แชงเขาเรียกว่าอะไรนะซันจินั่นเองกดรับมาทั้งหมดแล้วก็ทำการกดลบไปทั้งหมดครับผมนะขี้ไก่ไปนะครับปิดมาโอเคทำให้ตัวหนึ่งเวล30กูเอาลูฟี่30ก่อนกันสกุมไปเลยครับลูฟี่กู30ละโอเค quest เสร็จไปครับผมนะทำ quest อย่างเดียวนะเน้น quest อย่างเดียวนี่เขาบอกว่าให้ทำอะไรเห็นไหมครับบอกว่าเล่นด่านที่2นะจนไปถึง stage 2-3นะก็คือให้ไปถึงด่าน3นั่นเองนะครับมาดูที่ฮีโร่ก่อนกันละกันนะครับผมที่ back ก่อนละกันแล้วก็มาที่นี่ก่อนนะครับเอา3ดาวมาก่อนสกิ้งโอเคอ๋อ3ดาวพวกนี้ ผมพอเข้าใจระบบเกมแล้วว่าจะต้องไปเป็นทางแนวไหนนะลองฟังผมแล้วกันนะก็ใช่ใช่ไม่ใช่ก็ลองฟังเอาดูนะครับผมนะโอเคขออภัยด้วยกันในเสียงรบกวนและขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าจากใจจริงนะครับผมโอเคอย่างเช่นตัวนี้นะเราก็สามารถที่จะเอามันไม่สามารถอัพดาวได้หรอหรือต้องรอเลเวลก่อนนะเอาทานุกิจิมาก่อนแล้วกันทานุกิจิเลเวล30ไปก่อนแล้วกันครับผมนะแล้วก็เอาโซโล่ที่30ได้ไหมไม่ได้นะครับผมนะอัพไปอย่างกัน1 1 1เหมือนจะตังไม่พอนะตังไม่พอไม่เป็นไรนะเอาแค่25ก่อนแล้วกัน ตอนนี้มีทานุกิจิกับรีเบคก้าด้วยนะแล้วมีเซฟด้วยเซฟไม่เอานะรีเบคก้า3ดาวไม่เอาเราจะเล่นเน้น5ดาวนะครับผมนะแต่ว่าลูฟี่คิดนี่มันกากแค่4ดาวนะแต่ได้ทานุกิจิ5ดาวมาแล้วนะครับผมนะถือว่าเยี่ยมอยู่นะครับโอเคไปทำ quest กันต่อนะครับ back เข้าไปbattle เข้าไปครับผมนะแล้วก็เอาทานุกิจิยัดเข้าไปสกุปรีเบคก้าไม่ต้องกับมังรีเบคก้าแม่งเสียเวลาว่ะโอเคเอาแค่ทานุกิจิก็คือเอาไปกลุ่มหมวกฟางเซตกลุ่มหมวกฟางครับผมนะผมว่าน่าจะคล้ายๆกับเกมอื่นๆนะที่แบบว่าอย่างเช่น Hunter Hunter เนี่ยถ้าเป็นพวกจำพวก Hunter เหมือนกันก็จะบวก option นะเกม Hunter นะครับอันนี้ก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับถ้าหากว่าเป็นกลุ่มหมวกฟางเหมือนกันเนี่ยนะครับก็จะได้ไปอ๋อนี่เห็นไหมครับว่าเวลาสมมุติเราใส่ไปเนี่ยมันจะบวก status ข้างล่างด้วยนะครับรู้สึกว่าถ้าหากว่าเป็นกลุ่มหมวกฟางอย่างเดียวเนี่ยก็จะบวกเยอะกว่าเดิมหรือเปล่านะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูนะเอาอันนี้ไปก่อนนะเอาแบบนี้ไปก่อนปึ๊บเข้าไปนะอันนี้คือเราคิดไว้เพราะว่า เขาเรียกว่าประสบการณ์จากการเล่นเกม Battle Royale มาค่อนข้างเยอะนะ ไม่ได้เซียนนะครับแต่ว่าเล่นมาเยอะนะเล่นมาหลายเกมจัดนะครับผมนะขออภัยในเสียงรบกวนจากใจจริงอีกครั้งนะครับ arena มาครับผมนะอ๋อไปต่อสู้คนอื่นนะกูจะสู้ใครได้ไม่ได้ชิบหายโอเคยัดเข้าไปตุบตุบตุบเอาลูฟี่ก่อนตุบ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 โอเคเอาตัวกากๆยัดพอยเขา400,000ไอ้เหี้ย400,000 what the fuck โอ้โห240กูย้ายเซิร์ฟเลยดีกว่ามั้ง กูย้ายเซิร์ฟเลยดีกว่ามั้งเพื่อนจังหวะเนี้ย ย้ายเถอะนะทุกคนนะ ควรหนีเถอะว่ะว่าคนหนีวะทุกคนควรย้ายเซิร์ฟหนีวะ โอเคสู้กันหน่อยแล้วกันให้เขาให้มาสู้ก็ต้อง fight ให้หน่อยโอ้โหพลังเขา120,000พลังกูเท่าไหร่เนี่ยพลังกู0โอเคกูสู้กับ200,000ก็ได้อะลองดูพลังกู3,000ไอ้เหี้ยสู้กับ200,000ไอ้บ้าเอ้ยมึงบ้าปะเนี่ยเพื่อน นะโอ้โหเวล100หมดกูมึงฆ่ากูเลยกูฟันกูนั่นแหละดอกละหมื่นโอ้โหไอ้สัตว์คอนคาเซ่กูหงายเลยไอ้ชิบหายเอ้ยมึงจะโหดเกินไปมึงก็โหดร้ายกับกูเกินเพื่อนไอ้ชิบหายนะครับจิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ยเพื่อนเอ๋ยโอเคได้ stage ต่อไปครับผมนะแล้วก็ battle ครับผมนะจะให้กู battle อย่างนี้กูก็แพ้อยู่แล้วไอ้งามไส้จะสู้มึงยังไงงามซุปครับผมนะ โอเคครับอันนี้คือยังเป็นสายฟรีอยู่นะเดี๋ยวรอดูคอมเมนต์ว่าจะให้กระหน่ำเติมหรือเปล่านะเกมนี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันไปว่าเราจะเจ๊งกันหรือเปล่านะครับผมนะโอเคแล้วก็กดนี่ครับได้เพชรมาเยอะนะก็ได้เพชรค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ โอเคเอา150เพชรมาแลกอันนี้เหล้านี่รู้สึกว่าเบียร์นี่ขวดแก้วเบียร์เนี่ยรู้สึกว่าจะเอามาสุ่มนี่ไงสุ่มจริงด้วยเห็นไหมได้สุ่มตัวหนึ่งได้ตัวอะไรครับสุ่มอ๋อมาการเรตรานั่นเองนะได้เจ้าคุณมาการเรตโนตมนั่นเองครับผมนะอยู่เผ่าคุจานั่นเองนะครับอันนี้โอเคไปด่านต่อไปครับผมนะเอาคุจามาใส่ลืม <laughs> เอาคุจามาใส่ครับผมนะงามซามกาวครับแค่นี้ก็สบายแล้วคุณต่อสู้สบายแล้วแค่นี้ไม่ต้องเอาเผ่าคุจามาก็โดนโกโบโกโมโนหมัดปืนกลยางยืดกูหายแล้วครับผมนะลูฟี่กูต่อยแรงครับผม <laughs> โอเคครับนี่ นะครับ แล้วก็ไปด่านต่อไปครับผมนะกดเลยลูฟี่กูต่อยเลยไม่ต้องให้คนอื่นแบบมีบทบาทส้นตีนอะไรเลยที่หายโอนามิโดนต่อยนมแตกครับผมนะงามไส้ครับผมนะโอเคเดี๋ยวต่อไปเรามาดูนี่ skill ของทานุกิจิบ้างดีกว่าทานุกิจิตัวเดียวน่าจะไหวอยู่มั้ง <laughs> กลัวทานุกิจิไปเพื่อดู skill เลยสัสนะครับผมนะนี่ต่อยไปทานุกิจิต่อยครับผมนะทานุกิจิ skill หน่อยโอ้โหเป็น arm point นะ arm point โอ้โห ทิ่มโลกาเข้าไปครับผมนะโป้งนี่เป็นไงครับ arm point แล้วก็ได้เลือดด้วยนะแบบเวลาแบบโจมตีทานุกิจิได้เลือดด้วยเห็นไหมเฮ้ยผมว่าทานุกิจินี่โกงอยู่นะเป็นตัวที่โกงอยู่นะเพราะว่าได้เลือดด้วยเวลาตีแล้วเลือดเด้งด้วยนะอันนี้ถือว่าได้เลยนะใช้ได้อยู่นะครับโอเคอันนี้คือเล่นด่าน10ได้นามินั่นเองนะครับผมนะโอเคไหนดูสิอันนี้เราทำไงบ้างอ๋ออันนี้ก็คือก็สุ่มได้อีกว่าจะสุ่มใส่ AGI with STR Deck นะครับผมนะโอเคโอกาสสุ่มได้ก็แค่ 1% 1% คือ SS โอ้พระเจ้าอันนี้ก็คืออะไรครับอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการแบบสามารถนำตัวละครเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้นะครับผมนะก็เหมือนกับวันปันแมนหรือเปล่านะเหมือนกับเกมอื่นแหละนะครับโอเคผมเอา S มันคีแล้วกันนะสุ่มทีนึงพอปุ่มเฮ้ยได้เป็นคาคูครับผมนะ คาคูขี้ไก่นั่นเองนะครับผมโอเค Back to the Future กลับมานะครับโอเค อันนี้มีอะไรบ้างโอเครับมาแล้วก็ไปละอัพ skill ได้นะอัพตัวละครต่างๆโอเคยังไม่อัพดีกว่านะผมว่าเดี๋ยวรอพวก5ดวง5ดาวมาแล้วค่อยมาอัพแล้วค่อยมาเติมทีเดียวนะครับ โอเคแล้วก็กดฟรีมาก่อนนะเอาของฟรีมาก่อนของฟรีมันมีในโลก อันนี้คือกิจกรรมคือจะให้กูเติมอย่างเดียวว่างั้นจะเอากูจนได้อะนะเพื่อน นะครับเอากูจนได้เลยเด็กคนนี้นะครับผมนะโอเคใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับผมนะโซโลแล้วก็ทานุกิจิครับผม attack บวกแค่4ก็พอนะแต่ตัวอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเจอกับเจ้าสิงโตโกโปโต้ครับผมนะลูกน้องของก็อดบากี้กับตานบากี้เรียบร้อยครับผมนะโตโกโปกูโดนฟันโลกาเข้าไปครับผมนะโซโลเหมือนจะฟันเบานะถ้าหากว่าเป็นตัวโจมตีเดี่ยวเนี่ยแรงนะครับแต่ว่าโซโลเหมือนจะฟันเบาหรือเปล่านะครับผมต้องดูเป็นสีหรือเปล่ามีสีให้ดูแบบวันพีไม่ได้รัดหรือเปล่าแพ้ทงแพ้ทางอะไรอย่างนี้ก็บอกผมหน่อยละกันนะครับบอกผมหน่อยละกันถ้าหากว่าใครที่แบบเซียนๆหน่อย โอเคกูใส่เผากูจาใส่ทุกคนไปเข้าไปให้หมดยัดเข้าไปให้หมดนะโป้งเข้าไปโป้งเข้าไปโอ้มีต่อสู้โอ้ยทีมกูตีเริ่มตีเบาละรู้สึกว่าจะต้องอัพขั้นแล้วทุกคนครับผมนะนี่ครับโกโมโนฟันโลกาเข้าไปครับผมนะซึมกะลาปลาซึมกะลาปลาซึมกะลาปลาโอเคพลังแห่งซึมกะลาปลา <laughs> ซึมกะลาปลาครับผมนะโป่งกระโลงโป่งโป่งกระโลงโป่งปลากะลาปลาปึ่มตึมตึมกะลาปลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะกะเลเป๊ะปังโอเคครับไหนไปมันคูณได้อีกไหมคูณความเร็วได้อีกไหมอ๋อก็คือคูณเลเวล3นี่ต้อง VIP 1โอ้โหคุณต้อง VIP 1ด้วยนะครับผมนะโอเค นะเผ่าคูจานี่ก็ยิงธนูตุ๊กตุ๊กครับผมเป็นธนูงูนะเอางูมาดึงตะปักตะปักยิงครับผมนะ น่ารักน่ารักดีครับผมนะอันนี้ก็ถึงด่าน20นะครับโอเคเราก็มาโคไปเลยครับ มาโคยาวๆไปเลยครับผมนะมันจะต้องอัพด้วยนะอัพตัวละครเลยนะดีสู้ได้อยู่อ๋อสู้ได้อยู่ครับแต่ตัวนี้มันพวกนี้มันตัวกากนะไอเซฟขาแดงมันเลยตีเบานะครับมีพวกเราเนี่ยตีแรงนะครับ ไอพวกเวล20มันจะตีแรงไอพวกข้างหลังนี่จะขี้เกลือหน่อยนะครับผมนะโซโลนี่ก็พอตีได้อยู่แต่ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ โอเคใช้ได้นะก็ใช้ได้อยู่โอเคเดี๋ยวลองอัพขั้นดูอัพขั้นได้ไหมถ้าจะเพิ่มขั้นก็ต้องใช้นี้50โอเคได้อยู่นะ เราเพิ่มนี่แล้วกันนะเพิ่มเป็นลูฟี่แล้วกันนะ ลูฟี่หมวกฟางแต่ว่าไม่น่าเพิ่มเลยผมคิดผิดนะเพราะว่าน่าจะเอาตัว5ดาวมาเพิ่มดีกว่านะเสียดายอยู่อย่าทำแบบผมนะอย่าทำแบบผม เข้าใจไหมนะครับถ้าเข้าใจแล้วก็โอเคนะครับผมโอเคเอาคาคูมาหยัดดิ กายาเหล็กทาวายุ นะกายกับไอ้เจ้า <coughs> คาคูนี่เท่มากครับผมโอเคใช้พลังแห่งสีดาบยีราฟขี้เกลือนะครับผม นี่กดเข้าไปครับผมนะไฟเข้าไป fighting bisking เข้าไปครับผมนะ โจมตีสบายๆเข้าไปนี้ ต้มเข้าไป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 ครับเจ๋งเจ๋งเจ๋ง นะครับชอบนะชอบนะผมว่าโอ้ยต่อยทีเดียวแทบหงายหมดเรื่อง40กูครับลูฟี่เวล40กูยังโหดโอ้โห ไอ้คาคูแม่งเอาหน้าจก <laughs> พลังแห่งหน้าจกกู้กู้ครับผมนะก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมกับเกม Epic Treasure นะอยากให้ผมทำคลิปอีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไม่ได้แล้วกันเกี่ยวกับการสุ่มกาชาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะนำเสนอตรงไหนนะครับเกมนี้แต่ว่ามันเป็นเกมเกมหนึ่งที่รู้สึกว่าน่ารักดีนะฮะก็เหมือนเดิมเขาไม่ได้จ่ายนะครับแต่ว่ามาเล่นเพราะว่าเห็นว่ามันโฆษณาเยอะมากนะเยอะมากๆเลยนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าผมเล่นเกมวันพีซแล้วมันเลยโฆษณาเยอะหรือว่ายังไงหรือว่าเกมมันยิง ad เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็ไปโหลดได้แล้วกันนะถ้าหากว่าสนใจเล่นในคอมก็ ID Player ด้านล่าง description ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับก็เพียงแค่คุณกดไลค์ Subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนกับเกม Epic Treasure ครับผมนะแล้วเจอกันสวีดัสสวัสดีขอบคุณมากๆจากใจจริงครับสวัสดีครับ แดบเข้าไปครับผมนะตีไอ้เซฟขาแดงตีเซฟขาแดงตีตีดิลูฟี่กันลูฟี่กันโอเคขาคู่ไปต่อยเซฟขาแดงเตะรีเบคก้าฟันปากครับผมนะลูฟี่ต่อยเข้าไปครับผมนะโซโลฟันยังไงอู้โดนอีแมวอีเหมียวแมวเหมียวเงาแมวเหมียวเงาลูฟี่ต่อยไปอู้โซโลสหโซโลกระทากัดพวยอาร์มพวยตายเข้าไปครับผมโอ้โห
ฉันเหมือนกับคนที่ตายวันที่ไม่มีเธอทำไมกูเจ็บช้ำ กูนั่งฟังเพลงรักเพลงอกหักแม่งทุกวันน้ำในตาของกูมันไหลออกมาทุกๆคำยังคิดถึงเธอตลอดเธอแม่งมุดหัวอยู่แห่งวันไหนกันกูพำเพ้อถึงเธอตลอดเวลา ช่วงชีวิตที่ได้